เรื่องมังคุดอย่างเดียวอะผมทำทั้งชาติผมก็ทำไม่หมด ผมจะพูดอย่างเต็มภาคภูมินะเรามีนวัตกรรมที่ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ให้ ตรวจไม่พบเชื้อ เอช ไอ วี โดยไม่ต้องใช้ยาเลยเป็นครั้งแรกของโลกแล้วขณะนี้กำลังขยายออกไปทั่วโลกแล้วครับเป็นหนึ่งเดียวเป็นสิ่งที่ ประเทศไทย คนไทยควรจะภาคภูมิใจในความสำเร็จของคณะนักวิจัยนักวิจัยไทยครับ
ผมเห็นมีท่านอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานสภาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่านมา
มาเปิดมาเปิดตึกมาเปิดอาคารนี้
มาเปิด ในสมัยตอนที่ท่านเป็นนายก
ไม่ได้เป็นนายกแล้ว
แต่นี่ยังเขียนว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เลยครับ
คืออย่างนี้ครับ ในระหว่างที่ ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านชวนเนี่ยเป็นอุปนายกของสภามหาวิทยาลัยผมเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยด้วยและมีการคุยกันอยู่ตลอดนะทุกๆเดือนก็รู้จักกันนะครับท่านก็รู้ว่าผมทำงานวิจัยเรื่องมังคุดแล้วก็ให้ความสนใจมาตลอดไอ้ตอนนั้นเราเจอกันท่านก็มักจะถามว่าไปถึงไหนทีนี้วันที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เปิดตึกนี้ ผมก็เลยเชิญท่านมาเปิดตึกนะครับ
คือคือตึกนี่เป็นของ เอ เอ
เป็นของ เอ ไอ เอ
อ่า
ยังไม่ใช่เป็นของผมยังไม่เป็นของแอปโกอยากจะเป็นเหมือนกันอยากจะเป็นของกันโอเค
<laughs> แต่ว่าเรามาเปิดออฟฟิศอยู่บนตึกนี้อ่ะ
ใช่ครับเราก็ขอเชิญเรียนเชิญท่านมาเปิด ในระหว่างที่จบนายกรัฐมนตรีเทอมที่สองท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะสิ่งที่ผมทำผมก็เอาฉบับนี้ไปแสดงความยินดีกับท่านเป็นนายกท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนั้นท่านอาจจะลืมผมแล้วล่ะเพราะอาจจะไม่ได้เห็นกันหลายปีผมก็เลยแสดงความยินดีไปถึงท่านท่านตอบมาครับที่แสดงความยินดีไปนั้นก็ขอขอบคุณรับทราบด้วยไมตรีจิตนะครับและขอขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีมาณโอกาสนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นปกติตามมารยาท
ครับ
ในการทำงานแต่สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าท่านเขียนตรงนี้ครับการศึกษาเปลือกมังคุดของอาจารย์ไปถึงไหนแล้ว อ๋อ
<laughs>
เพราะนั้นภาพนี้ผมถึงต้องมาปิดอยู่นี่
อ๋อ นี่ลายเซ็นท่าน
ครับ อันนี้ก็เป็น recognition ของ เอ็น ไอ เอ นะครับก็ให้ เป็นนวัตกรรมแห่งชาติไทย สำหรับดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และ เอดส์ นะครับพอได้รางวัลนี้ปั๊บเราก็ได้รางวัล ของตลาดหลักทรัพย์นวัตกรรมดีเด่น
ครับ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ครับ ดร.ยังคงศึกษาค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกมังคุดนะครับ เดิมเคยรักษาผิวหนังได้ รักษาสิว เอาไปลดไขมันส่วนเกินได้ ไปสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ วันนี้ดร.กำลังบอกว่าสามารถพัฒนาต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ที่ชื่อวัฒนชีวา
ครับ
ได้แล้ว ซึ่งวัฒนชีวาคืออะไรครับ
ก็เป็นนวัตกรรมที่เราใช้สำหรับทำให้หนุ่มขึ้นสาวขึ้นนะครับแล้วก็อายุยืนขึ้น
คำว่าหนุ่มขึ้นสาวขึ้นใช้อะไรเป็นตัววัด สายตาคนใช้อายุไขหรือ ดี เอ็น เอ หรืออะไรผมไม่แน่ใจเขาเขาวัดจากอะไรครับคำว่าหนุ่มขึ้นสาวขึ้นเนี่ย
ครับ คือเราพูดว่าหนุ่มขึ้นสาวขึ้นที่ระดับ ดี เอ็น เอ นึกถึงว่าเมื่อเทโลเมียร์มันสั้นเซลล์มันก็ฝ่อนะอายุเราเราก็สั้นลงสั้นลงแต่ถ้าเราต่อความยาวเข้าไปเทโลเมียร์ล่ะอายุของเราก็ยืนขึ้นเรื่องของเทโลเมียร์เนี่ยเนื่องจากเรามีพื้นฐานของผู้บริโภคซึ่งใช้นวัตกรรมของเรามาเป็นสิบ สิบปีผมย้อนกลับไปเมื่อคุณเปอร์ไปเยี่ยมเราที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูน ตอนนั้นปีห้าห้าเก้าตอนนั้นเราเราดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วนะครับเราก็พบว่าเอ๊ะผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ใช้ของเราเนี่ยทำไมผิวพรรณเขาดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์เลยผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสที่เขาใช้อยู่เราก็เราก็ลดผลข้างเคียงเขาได้นะครับแล้วต่อมาเราก็พบว่าเราสามารถรักษาให้เขาปลอดเชื้อได้นะครับก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนอกจากว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาแล้วทำไมผิวพรรณเขาดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูหนุ่มสาวขึ้นมันตื่นเต้นมากเลย ข้อมูลเนี้ยเมื่อตื่นเต้นตรงนั้นเราก็พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับเป็นพิเศษ แล้วก็ตั้งชื่อว่า วัฒนชีวา
วัฒนชีวาหรือถ้าเป็นภาษาทั่วไปแบบที่คนอื่นเขาเรียกเนี่ยเท่าที่ฟังคือมันคือยาอายุวัฒนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันคือยายาแบบในหนังจีนยาแบบที่เออ
จักรพรรดิกิน
เออตามหาว่าไอ้เนี่ย
ครับ
หนังฝรั่งก็มี
ครับ
หนังจีนก็มีที่กินเข้าไปแล้วจะแบบมีพลังวังชา
ครับ
เออมีความสดใส
ครับ
หนุ่มสาวขึ้นมาเนี่ยนะครับคือมันมีอยู่จริง
ครับ มีอยู่จริง
อ่า
มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เขาผู้บริโภครับประทานก็เข้าไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวของผู้บริโภคแล้วผู้บริโภคก็พัฒนาชีวิตโดยการปรับปรุงเม็ดเลือดขาวให้ทำงานตามที่เขาต้องการเองเพราะฉะนั้นเมื่อเม็ดเลือดขาวเป็นส่วนที่ทำงานจึงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพสูงมากๆ
ครับ รับประทานพวกนี้เข้าไปเนี่ยถ้าผมหงอกแล้วมันจะกลับมาดำได้อย่างเงี้ยครับ
เอาอย่างนี้ผมหงอกจะกลับมาดำได้หรือเปล่ายังไม่ชัดเจนนะครับแต่ผมจะมากขึ้นอันนี้ชัดเจนแล้วผิวพรรณดีขึ้นสมาธิดีขึ้น แถมก็ยังบอกว่าเอ๊ะไขมันหน้าท้องหายไปด้วย
ครับ
เออมันตลกนะเทโลเมียร์ยาวขึ้น
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการ ยืดอายุขัย
ใช่
หรือ เป็นการชะลอวัย
ทั้งคู่